วันนี้นะคะ 3R ก็จะไปอเมริกานะคะ
Ba-dum-bum. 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 Easy as pie. Lemon, apple, or cherry. Loving you is so very.
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ 3R ก็จะไปอเมริกานะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่สนามบินลอนดอนนะคะฮีทโรนะคะแล้วเราก็จะไปทานข้าวนะคะ เพราะว่าตอนนี้เช็คอินเรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยเช็คกระเป๋าหมดเรียบร้อยนะคะ เมื่อกี้แม่ลืมเอาคอมพิวเตอร์ออกจากกระเป๋านะคะ ก็เลยรอนานนิดนึงค่ะ เดี๋ยวเราไปทานข้าวนะคะ แล้วไปเจอกันว่าการเดินทางของ 3R นะคะ กับเด็กเล็กจะเป็นยังไงบ้างไปดูกันเลยนะคะ
Hey love, you got your heart on your sleeve, but the shirt on your back's a bit small. Hey you,
ถึงแม้ว่าตอนนี้เขาจะไม่ให้
yeah, your color's changing, the world ain't half bad.
ใส่หน้ากากนะคะที่อังกฤษนะคะ บอกว่า ไม่ใส่หน้ากากก็ได้ แต่ว่าตอนนี้เรามาสนามบินนะคะ ก็เชื้อโรคเยอะก็ใส่ทุกคนนะคะ ทุกคนก็ใส่พี่ Ryker ก็กับพี่เรย์ก็แขวนคอนะคะ แต่ว่า พี่ Roland ไม่ใส่นะคะ Ryker ก็เอาห้อยคอ โอเค Can you put your mask on? That's Reagan. ตอนนี้นะคะเราก็รออาหารอยู่นะคะ ก็แม่ก็สั่งผัดไทยไปนะคะ ขนาด มาอยู่ถึง airport แล้วก็มีผัดไทยก็เลยสั่งนะคะ แล้วก็เมื่อกี้นะคะที่เราเช็คอินเข้ามาเนาะก็คือก่อนที่เราจะเข้ามา เขาจะให้ ตรวจของใช่ไหมคะขนของออกหมดเมื่อกี้ลืมเอาคอมพิวเตอร์ออกนะคะ เพราะว่าปกติแล้วพวกคอมพิวเตอร์พวกโทรศัพท์นี้เขาจะให้แยกใส่บาสเกตต่างหากนะคะ เพื่อเอ็กซเรย์เนาะก็ลืมเอาออกก็เลยรอนานเขาก็เลยกักกระเป๋าพิมพ์ไว้นะคะ แล้วก็เอาไปเช็คแบบเขาดึงออกมาเอาพอดีเป็นคอมพิวเตอร์ก็เลยไม่มีปัญหาอะไรไม่มี วัตถุอะไรที่น่าสงสัยนะคะ คือตอนแรกที่ก่อนที่จะมานี่คือ worry มากนะคะซีเรียสมากว่ากลัวจะไม่ผ่านนะคะ เพราะว่าพาสปอร์ตพิมพ์ใกล้จะหมดอายุเนาะก็จะหมดอายุประมาณ เดือนธันวานะคะ คือใครที่จะเดินทางไปต่างประเทศนะคะ ต้องเช็คพาสปอร์ตดีๆเนาะว่าอย่าให้หมดอายุเกิน 6 เดือนนะคะ หมายความว่า ของไทยเราใช้ได้ 5 ปีใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นคุณก็จะใช้ได้ 4 ปีครึ่งนะคะ 4 ปีครึ่งปุ๊บต้องเปลี่ยนพาสปอร์ตใหม่เลยถ้าจะเดินตามไปต่างประเทศนะคะ พอดีพิมพ์โชคดีตรงที่ว่าพิมพ์มีกรีนคาร์ดแล้วนะคะ คือมีกรีนคาร์ดของอเมริกาก็คือสามารถเข้าอเมริกาได้เพราะว่าเป็นเหมือนวีซ่าถาวรหรือเหมือนเป็นคนอเมริกันแล้วนะคะ เขาก็เลยอนุโลมให้นะคะ ถึงแม้พาสปอร์ตจะยัง ได้เหลือเวลาแค่ประมาณ 4 เดือนกว่าๆเองนะคะ เพราะว่าจะหมดเดือนธันวาเนาะเขาก็อนุโลมให้นะคะ แต่ถ้าเป็นคนที่มาจากที่อื่นนะคะ มาจากไทยหรือมาจากประเทศอื่นนะคะ ถ้าแบบกรณีนักท่องเที่ยวเฉยๆเนี่ย ถ้าพาสปอร์ตมีอายุไม่ถึงเดือน 6 เดือนนะคะ ก็คือนับจากนี้ไป 6 เดือนนะคะ เขาจะไม่ให้เข้าประเทศนะคะ เพราะฉะนั้นก็เช็คกันดูดีเนาะ เมื่อกี้ก็ ผ่านฉลุยนะคะ ไม่มีปัญหาอะไรเนาะ เพราะว่าเรามี บัตรที่เป็นของอเมริกันเนาะ เดี๋ยวเราจะเป็นยังไงมาดูกันต่อนะคะ รออาหารก่อนค่ะ
She can look pretty, shine like the city, make him stop and stare. She can cross his path, hope he does the math, that 1 + 1 is 2. But he's gotta be the one to reach out and take her hand. Play his part and protect her heart. That's what makes a man. He's gotta woo her. He's gotta woo her. He's gotta woo.
Hey boy, every time you look at me, I know you see my knees go weak.
ค่ะทุกคนตอนนี้ก็ กำลังเดินไปจะขึ้นเครื่องนะคะ ตอนนี้ boarding แล้วนะคะ 11โมงครึ่งเนาะ ตอนนี้ 11โมง47แล้วนะคะ เราก็จะไปต่อเครื่องที่ซานฟรานซิสโกนะคะ เดี๋ยวเราไปขึ้นเครื่องกันเลยค่ะ เดี๋ยว มาดูว่ากี่ชั่วโมงจะถึงนะคะ จะเป็นยังไงบ้างกับการเดินทางของ 3R ใครชอบคลิปที่ท่องเที่ยวแล้วก็มีเพลงเพราะๆฟัง ก็รับชมได้เลยค่ะ
New sunrise. But no matter what the country, the city, the street, by land or by sea, together forever is my favorite place to be.
ค่ะ ตอนนี้เราก็ นั่งแล้วนะคะ แม่นั่งกับพี่โรแลนด์นะคะ ส่วนพ่อนั่งกับ พี่ Ryker กับพี่เรนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ซานฟรานซิสโกนะคะ
Love it how you love me electric, like you do. Love it how you love me electric, always you. Love it how you love me electric, electric. I love it how you love me a lot, love me a lot, love me electric. Baby, keep the light on for me, I'm coming home.
No, I got you forever wherever I go. I feel like I'm high. Oh, and I wouldn't change the way you got me jumping through hoops. All the wishes in the world, and I wish for you. I feel like I'm dying. Oh, and I found heaven in your eyes. Tell me it's all mine, holding on too tight. You're like a neon sign in a starless night, showing up so bright. Can't get over how you talk to me, like I'm all you ever gonna need. Seeing colors that I've never seen. I love it how you love me electric, like you do. Love it how you love me electric, always you.
มีคนเปลี่ยนชุดหนึ่งคนนะครับ นี่อเมริกากำลังสว่างนะคะกำลังเป็นตอนเช้า
I want to go America.
Yeah.
Quiet in the moments like I'm walking on air,
Reagan, can you close the window? You know how to push?
tripping over roses every time that you're there.
Yeah, the black one.
You bring out the best in me. By your side, I'll forever be. With a great big smile as big as the big blue ocean tide. La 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 la. If you call, I'll be right up. If you fall, I'll pick you up. I'll be your best friend. Ever since I met you, I've been floating like a bird across the sky.
ตอนนี้เรากำลังลงซานฟรานซิสโกนะคะ
Got to all these dreams we can't deny. La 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 la.
ที่เป็น สะพาน Golden Bridge นะคะ ที่เป็นสะพานสีแดงๆ สัญลักษณ์ของอเมริกาที่สัญลักษณ์ของซานฟรานซิสโกนะคะ
Fall, I'll
นี่ขับรถข้ามทะเล
I'll be your best friend. You bring out the best in me. By your side, I'll forever be. With a great big smile as big as the big blue ocean tide. La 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 la. If you call, I'll be right up.
ค่ะทุกคนเมื่อกี้เราวิ่งนะคะ ว่าจะไม่ทันก็ทันนะคะ ตอนนี้เราอยู่ซานฟรานซิสโกนะคะ จะต่อเครื่องไปยูจีนนะ เมื่อกี้นั่งจากอังกฤษมานะคะ 11 ชั่วโมงนะ จากอังกฤษมาถึงซานฟรานนะคะ แล้วก็จะต่ออีกเครื่องนึงนะคะชั่วโมงครึ่งนะคะ ไปยูจีนนะคะ เดี๋ยวเราไปเลยนะคะ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็ขึ้นเครื่องต่ออีกเครื่องนึงนะคะ เป็นเครื่องเล็กๆนะคะ ไม่ใหญ่นะ เพราะว่าเป็นเครื่องภายในประเทศเนาะจะเล็กๆเท่าๆกับรถทัวร์นะคะ วันนี้ร้อนมากนะคะ
Love of money, lust and greed, fame and fortune, be done with me.
คนที่ร้องสุดทาง
I'm way past ready.
ตอนนี้น็อกแล้วนะคะ
Show me a better kind of love. When I was
ค่ะทุกคนตอนนี้เราก็มาถึง ยูจีนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปโรงแรมนะคะ ก็ใช้ระยะเวลาเดินทางนะคะ จากอังกฤษมาที่ซานฟรานก็ 11 ชั่วโมงนะคะ แล้วก็จากซานฟรานมายูจีนอีก 1 ชั่วโมงครึ่งนะคะ ตอนนี้นะคะเรามาถึงเนาะก็เป็นเวลาตี 2ของลอนดอนนะคะ เราออกจากบ้าน 7 โมงเช้านะ แล้วก็พอร์ตแลนด์ตอนนี้เราอยู่ที่ยูจีนพอร์ตแลนด์เวลา 18 นาฬิกานะคะ 6 โมงเย็น ที่ไทยเป็น 8 โมงเช้าของวันที่ 29 แล้วนะคะ แต่ ก็ ที่นี่เป็นวันที่ 28 อยู่นะคะ ครั้งนี้เรารอเครื่องไม่นานนะคะ เพราะครั้งที่แล้วเรามาตอนคริสต์มาสเนาะ เราต่อเครื่องมา จากมาจะมายูจีนนี้ต่อเครื่องใช้เวลา 6 ชั่วโมงนะคะ ที่รออยู่ที่สนามบินมันก็เลยนาน 25 ชั่วโมงนะคะ รวมเบ็ดเสร็จ ครั้งที่แล้วเนาะ ครั้งนี้ประมาณ 18 ชั่วโมงนะคะ ตั้งแต่ออกจากบ้านเนาะ นั่งออกจากบ้านมา 7 โมงเช้าเนาะ มาถึงนี่ประมาณตี 2ยังไม่รวมไปถึงโรงแรมนะคะ เดี๋ยว ไปดูก่อนนะคะ ว่าจะเป็นยังไง เหมือนเราย้อนเวลาได้ใช่ไหมคะ เพราะว่า <laughs> ออกจากบ้านมาวันที่ 28 มาถึงนี่ก็ยังเป็นวันที่ 28 เหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าที่ไทย ก็เป็นวันที่ 29 แล้วเนาะ ก็ยังไงเดี๋ยวเราจะไปโรงแรมนะคะ โอเค You sleepy? พี่ไรก็บ่นนะพี่ไรก็ ง่วงนอนมากตอนนี้ สองตัวนี้ <laughs> ยังวิ่งอยู่เลยเนี่ย
Sometimes winning's losing fast and moving past who is right and who is wrong. And sometimes leaving's all I've got, even when I know it's not. 'Cause our love is too strong for that kind of talk to be more than a thought.
And if I was the sky, I'd be jealous just to see you fill another's lonely night. So I'm sending you a message through a broken satellite. I love you, I love you, I love you.
ถึงเด็กๆหิวนะคะ เราจะซื้อแม็กให้เด็กๆนะ Drive thru ของทุกอย่างที่นี่ส่วนมากนะคะ จะเป็น drive thru
Through drive.
ขับรถวนซื้อได้ What you want? French fry, chicken?
I give a set and I always get them. Say it again, sorry.
พี่ Ryker ทั้งกินทั้งตาหลับนะคะ
I'd be jealous just to see you fill another's lonely night. So I'm sending you a message through a broken satellite. I love you, I love you, I love you. Sundown to sunrise. Sundown to sunrise.
Hey boy, every time you look at me, I know you see my knees go weak. Trying to keep it together. Hey boy, every time you say goodbye, every time you say
ตอนนี้นะคะเราก็รอเช็คอินอยู่นะคะ
I like the Black
ห้องนะคะ
Aha.
เดี๋ยวเราจะไปดูห้องว่าจะได้กี่เตียงนะ ตอนนี้ก็พยายามให้เด็กๆอย่าเพิ่งนอน เพราะว่าถ้านอนแล้วจะ jet lag นะคะ ถึงจะเป็นเวลาตี 3ก็ตามแต่ว่าต้องนอนเป็นเวลาอเมริกานะคะที่เนี้ย
By land or by sea, together forever is my favorite place to be.
Hey girl, I never ever thought we'd meet. I Never ever thought I'd see. Then I saw your smile, hey girl. I never ever thought I'd show exactly what I'm feeling now.
ค่ะทุกคนห้องที่จองมาได้นะคะ ห้องเต็มนะก็จะได้2ห้องแยกกันนะคะ อีกห้องหนึ่งตรงนี้แล้วก็ห้องหนึ่งอยู่ทางโน้นนะคะ เดี๋ยวจะไปดูอีกห้องหนึ่งนะว่าก็จะเป็นเหมือนกันแหละ แต่ว่าก็ไม่มีห้องติด กันนะคะ
I thought they had rooms that joined together, but they don't have any rooms like that.
ช่วงนี้ซัมเมอร์คนมาเยอะนะ เดี๋ยวเราจะพาเด็กๆออกไปซื้อของนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าไม่อยากให้นอนเนาะตอนนี้ทุ่มหนึ่งเนาะพ่อกับแม่ยังไม่ทานข้าวเดี๋ยวจะไปดูนะคะ มีอันไหนน่ากิน
Hold on to hope, don't let go. And don't give up, there's rest for your weary soul. And time to heal, yet still you fight with what you're told. And hold on to your scars and wounds and past of old. And I said, ooh, what would you do if you could lose all your burdens? Yeah. And I said, ooh, my words are few, but I love you. Those words, please hear them. Yeah.
ค่ะตอนนี้นะคะก็ สองทุ่มครึ่งแล้วนะคะ เรามาซื้อแชมพูนะคะที่ห้างนะคะ ก็ <laughs> เป็นยังไงบ้างคะกับการทัวร์นะคะ การเดินทางของ 3R นะคะ โดยมีพ่อกับแม่เท่านั้นนะคะ ไม่มีผู้ช่วยไม่มีใครเลยแม่ก็เป็นคนถ่ายคลิปเองนะคะ แล้วก็ขนลูกด้วยถ่ายคลิปด้วยนะคะ เป็นยังไงบ้างเอ่ย เดินทางจากอังกฤษมาอเมริกาไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ 2 ต่อเนาะแล้วก็วันนี้เราก็จะขอตัวลาไปก่อนนะคะ ตอนนี้เราอยู่ออริกอนเนาะ ก็จะเป็นเมืองที่มีแบบต้นไม้เยอะนะคะ ที่นี่เป็นแบบเหมือนทางภาคเหนือนะคะ ของอเมริกาก็จะคล้ายๆทางเชียงใหม่นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ติดตามกันต่อไปเนาะว่า 3R ทำอะไรบ้างที่อเมริกาเนาะ ก็จะอยู่ที่นี่ประมาณ 2 อาทิตย์ครึ่งนะคะ กลับประมาณที่ 14 นะคะ หรือไม่ก็อาจจะนานกว่านั้นนะคะ ค่ะ เดี๋ยวจะพาชมนิดๆหน่อยๆนะคะ ของเมืองแล้วก็จะกลับนะคะ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe ให้ช่องที่พระอาบอย Family ด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวพาเด็กไปนอนแล้วพี่เรหลับไปแล้วนะคะ พี่โรแลนด์ก็หลับไปแล้วนะคะ เพราะว่าอังกฤษเป็นเวลาประมาณตีสี่ตีห้าแล้วมั้งคะ เดี๋ยวเราจะไปนอนแล้วนะคะ ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
Grace is the reason why we're both alive, so we'll pour out grace until we die. Ooh, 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 oh. And I said, ooh, what would you do if you could lose all your burdens? Yeah, all your burdens, all your burdens.
เรง่วงมาก เร อยู่คนละห้องนะคะ สองคนนี้นอนด้วยกัน คนนี้นอนกับแม่ ส่วน daddy ไปนอนคนเดียวอีกห้องนะคะ อีก2วันห้อง Connect Room ห้องที่เปิดประตูหากันได้จะว่างนะคะ เพราะโรงแรมนี้เป็นโรงแรม Marriott ก็จริงแต่ไม่ค่อยใหญ่นะ เขามีแค่5ห้องนะคะ ห้องที่สามารถเป็นห้องครอบครัวนะ Good night จากอังเออไม่ใช่ Good night จากอเมริกาครับ